ได้รถตู้ Commuter VIP มาอีก หนึ่งคัน เป็นเกียร์ธรรมดาตามคำเรียกร้อง ตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวปี ยี่สิบ มีตัว Air Microbus แล้วก็จอ Android ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบ นิ้ว ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ ผมอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เราได้รถตู้ Commuter VIP มาอีก หนึ่งคันนะครับ ใครที่พลาดจากคันถัดมา มาดูคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาตามคำเรียกร้องให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวภายในเราค่อยมาเจาะกัน เดี๋ยวเราดูด้านนอกกันนิดนึงครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์น้อยแสนเดียว สีบรอนซ์เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวหน้ายาวเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเนี่ยพวกนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเดิมหมดไม่ได้มีอะไรมาก ก็หลอดไส้แบบธรรมดา คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์ครับ ถ้าเกิดเราจะเน้นเนี่ยเราเน้นโครงสร้างเลย เราไม่ต้องไปเน้นตรงจุดอื่น ให้มันเสียเวลานะฮะ โครงสร้างเดิมๆ การ maintenance การ service ทุกอย่างมันง่ายขึ้นกว่าของเดิมเนี่ยเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดในตำแหน่งแก้มด้านซ้าย จะมีตัวเพจอยู่ด้านในนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว เดี๋ยวเครื่องเราดูตรงนี้เลยดีกว่านี่นะ ถ้าเกิดไส้มันมีปัญหาหรือเครื่องมันเสียเนี่ยมันจะมีเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมานะครับ อันนี้เราดูกันแบบเห็นแบบชัดๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พอเวลาอย่างในกรณีแบบนี้เราอะตัดคลิปเราตัดจริงนะครับ แต่เราไม่ได้ตัดแบบอะไรเยอะแยะมาก ทุกอย่างมันก็จะเป็นในลักษณะแบบ real time นะฮะ เพราะว่าในการไลฟ์สดมันก็จะเหมือนกับการทำคลิปไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายนะ อันนี้เราก็รับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันหลังการขาย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ น้ำมันเครื่องนี่ก็ยังเหลืออยู่ แต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องกองน้ำมันเครื่องอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ส่วนที่เหลืออย่างพวกโซนอยกองโซล่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัว body ด้านหน้า รถรุ่นนี้มันก็ทราบกันดีอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นรถใช้งานในองค์กรและก็ปลดระวางมา เราก็ไปได้มา แต่คราวนี้ก็คือมันจะเป็นในตัวราคาที่มันย่อมเยา แต่ได้ในเรื่องของความสำเร็จรูปตามมาด้วย ส่วนด้านข้างเนี่ยเก็บรายละเอียดปรับสภาพหมดแล้วเรียบร้อย ไม่มีชนนะครับ คันนี้จะได้มาเป็นแบบล้อกระทะ และก็ยางใส่อยู่จะเป็นโยโกฮาม่า ถ้าเกิดสมมุติอาจจะไปดูกับตัวลงตัวล้ออย่างอื่นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่แนะนำแบบนี้นะ ถ้าเกิดสามารถมีงบอยู่สักนิดนึง ซื้อล้อ Fortuner ขอบ สิบแปด มือสองมาใส่ดีกว่าล้อแม็กเยอะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มตัวเลนจุดมุมอับขึ้นมาในตำแหน่งด้านใต้แบบนี้ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าประตูเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของระดับความสูงนี่เห็นไหมฮะ มันจะทำบันไดในการขึ้นตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยมาแบบต่ำลง เพราะนั้นการขึ้นลงในตำแหน่งตอนหน้ามันเลยง่ายขึ้น ส่วนในตำแหน่งของ อา เสา A มีมือจับมาให้เหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเหมือนกับตอนหน้า กรณีเราก้าวขาขึ้นเราก้าวขาลงเนี่ยช่วงล่างคือไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เราสามารถที่จะใช้แบบนี้ได้ตามปกติแบบยาวๆ ส่วนคันนี้เนี่ยก็จะทำมาเป็นแบบตัว วี ไอ พี วี ไอ พี เนี่ยอันจะแนะนำแบบนี้ มันจะมีอยู่สองลักษณะ มันจะเป็น วี ไอ พี จัดเต็มกับครึ่งของ วี ไอ พี ถ้าเกิดตัวเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ วี ไอ พี หมดแล้ว ยกเว้นเบาะกับพื้นนะครับ เพดานเนี่ยก็จะทำมาเป็นแบบในลักษณะตู้ปลา แต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนสีเหลืองทองเป็นปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็พวกไฟก็จะเดินรอบคันแบบนี้เลยสวยงามมาก ส่วนถ้าเกิดระบบ home theater ก็จะมีการเพิ่มในเรื่องตัวลำโพง แล้วก็ดอกขึ้นมาตัวเล็กสองตัว ส่วนรีโมทเนี่ยอันนี้จะควบคุมเกี่ยวกับตัวจอกลาง อันจะเปิดให้ดูนะ จอตัวนี้น่าจะขนาดประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ เราก็สามารถกดเปิดจอจากตัวคุณอาจากตัวรีโมทได้เลย สมัยก่อนเนี่ยรถตู้ วี ไอ พี ถ้าเกิดเราจะเปิดจอเนี่ยหรือว่าตัวจอกลางมันจะเป็นตัวสวิตช์แต่ว่าถ้าเกิดพอทำ วี ไอ พี ปุ๊บมันต้องมีการเปลี่ยนใส่เป็นตัวจอ Android แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวจอกลาง มันก็จะทำการซิงค์ให้เป็นตัวจอหน้าเมนูตัวเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นคือตัวแอร์ไมโครบัสเนี่ยพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเบาะหนังรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบสามแถวสิบสองที่นั่ง เพราะว่าถ้าเกิดในตำแหน่งตอนหน้าคือเขาไม่ได้มีการตัดตัวเบาะออกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวตามมาดูด้านหลังกันบ้าง การที่รถหนึ่งคันจากเดิมๆแล้วมันกลายมาเป็น วี ไอ พี เนี่ยตัวนี้จะมีการใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังมาสี่จุด แล้วก็จะมีการติดกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ อันขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดู เดี๋ยวนี้กล้องมองหลังสามารถใส่กับตัวเลนเดิมได้เลยนะครับ คือมันมันจะไม่ใช่เป็นแบบตัวกล้องบันทึก ที่มันจะเป็นจุดหรือเป็นในลักษณะของตัวเหมือนลูกเต๋า แล้วก็มีจุดสีเหลืองเดี๋ยวนี้เลนกล้องเนี่ยมันทำมาใหม่เนี่ยมันทำมาดี และเดี๋ยวในเรื่องตัวความชัดเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยก็จะมีการใส่มาเป็นตัวลำโพง ในตำแหน่งฝาท้าย แล้วก็ตู้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตู้แอร์นะครับ หรือว่าแอร์ไมโครบัสตอนหลัง ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างการทำแอร์ไมโครบัสเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งด้านหลังแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบเหมาะที่สุด เพราะว่าอย่างในตำแหน่งตอนที่ตอนที่สองหรือตอนที่สามแอร์ในตำแหน่งคอนโซลหน้าเนี่ยมันจะยิงมาแบบแรงๆแต่ตอนที่สามมันอาจจะไม่ถึงเพราะนั้นก็เลยต้องมีตัวแอร์ไมโครบัสในเรื่องตัวระดับการทำความเย็นเนี่ยมันก็จะไวขึ้นกว่าตัวแอร์ปกติหรือแอร์ทั่วไปเยอะนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างเบาะในทุกตำแหน่งจะไม่สามารถสไลด์ได้แต่จะปรับเองขึ้นลงได้เพราะว่าพื้นเนี่ยมันยึดติดกับตัวฐานเบาะไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวกม่านบังดงบังแดดพวกนี้ก็คือมีให้ครบหมดอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดตัว Commuter เข้าใหม่แบบ วี ไอ พี รอบคันเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับสำหรับภายในเนี่ยคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้และก็จะเป็นสี two-tone อันนี้ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือตกแต่งอะไรมากนะครับ Power Outlet นะจะอยู่ในตำแหน่งช่องวางแก้วในฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็จอ Android ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับเบิกใหม่เลยนะอันนี้คือเบิกใหม่เลยนะฮะก็จะมีการเชื่อมต่อก็คือปล่อยสัญญาณ Hotspot แค่นั้นคือจบเลยที่เหลือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มคราวนี้ติดไว้เรื่องหนึ่งตัวแอร์อ่าตัวกล้องมองหลังนี่นะครับในเรื่องตัวความชัดเนี่ยและดูภาพมันกว้างมากนะวิสัยทัศน์อะไรพวกนี้คือถ้าเกิดอย่างเป็นแบบพวกลูกเต๋าอ่ะหรือว่าเป็นกล้องที่มันมีจุดสีเหลืองอ่ะมุมอ่ะมันจะไม่ได้กว้างอะไรถึงขนาดนี้นะครับอันนี้แองกล้าพูดได้เลยแต่เดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆนานาที่มันดีขึ้นเนี่ยมันเลยเป็นเลนเหมือนเทียบติดมาจากมือหนึ่งเพราะนั้นในเรื่องตัวความชัดเนี่ยมันจะเยอะกว่า เจ็ดสองศูนย์ นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นแบบ Full เอช ดี เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดตัวนี้เอาไปแบบทำเป็นติดกล้องบันทึกหลังเพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็คือจอ Android จะซิงก์กับตัวจอกลางเราปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่า Hotspot ก็จะเล่นเป็นพวกแบบตัวแท็บเล็ตได้เลยแล้วก็คันนี้จะเป็นแบบตัวเกียร์ธรรมดาส่วนเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรแล้วก็พวกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าส่วนแอร์ไมโครบัสเนี่ยการทำงานมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการเปิดแอร์ตอนหลังเนี่ยแอร์ไมโครบัสมันจะไม่ทำงานเพราะนั้นตรงนี้เราจะให้แอร์ไมโครบัสทำงานต้องเปิดแอร์ตอนหลังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในการเปิดปิดตัวระบบไฟต่างๆนานาคือด้านบนตรงนี้ทั้งหมดนี่นะฮะส่วนสวิตช์เนี่ยจะเป็นการเปิดปิดตัวจอกลางนี่นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นแบบ auto นะครับนะครับก็คือเราต้องการในระดับองศาประมาณไหนตรงนี้สามารถปรับโดยเบื้องต้นได้เลยแล้วก็ในตำแหน่งตอนหน้าจะเป็นทั้งหมดสามเบาะเบาะตัวเล็กอันนี้ยังเอาไว้อยู่ไม่ได้มีการตัดออกนะครับถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวการนั่งกันก็ว่ามันมันก็โอเคนะไม่ได้แบบตึงหรือว่าอึดอัดอะไรมากมายก็จะเหมือนกับพวกรถตู้ปกติทั่วไปแต่จะเพิ่มขึ้นมาคือชุดใหญ่ไฟกระพริบสำหรับตัวด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเพราะนั้นตรงนี้เราก็เลยก็บอกว่าสำหรับพี่ๆที่พลาดจากคันที่แล้วไป แล้วก็ต้องการเป็นแบบตัวเกียร์ธรรมดาอย่างนี้ วันนี้อาจมีแล้ว แล้วในราคาที่ดีที่สุดในตลาดกับเลขไมล์เพียงแค่แสนเดียว เดี๋ยวเราไปสุดกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เข้าใหม่แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ช่วงนี้ก็จะมีมาให้เลือกเยอะทั้งตัวธรรมดาแล้วเป็นแบบ Full Set VIP จัดเต็มเหมือนคันนี้ คราวนี้เนี่ยอันได้รับคำร้องเรียนมาเยอะ ตรงที่ว่าขอเป็นแบบเกียร์ธรรมดาบ้างได้ไหมน้อง วันนี้อันจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัวรถปี ยี่สิบ เอาพูดกันแบบตามตรงครับ รถตู้ Commuter เนี่ยออกรถเตรียมไว้สักประมาณ ห้าหมื่น ยังไงก็ต้องดาว แต่ถ้าเกิดสำหรับอย่างบางท่านอาจจะมีเครดิตที่ดีจริงๆ ใช้คำว่าเครดิตที่ดีจริงๆ เป็นแบบใด อยากตรวจสอบเพิ่มเติมตรงนี้สามารถตรวจเพิ่มไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเครดิตดีจริงๆนะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ สองหมื่น หมื่นแปด หมื่นเก้า ไหว เอาแบบฟรีดาวน์ทำได้ แต่ถ้าเกิดอย่างโดยเบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าเตรียมไว้สักประมาณ ห้าหมื่น กำลังสวย บวกลบคูณหารอยู่ในเลทประมาณนี้สำหรับตัวนี้ถ้าเกิดจะจัดป้ายเหลืองทำได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวดีไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้เร็วหน่อยนะฮะ เพราะว่ารถนานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งแบบนี้แย่งกันเยอะหากันมาก แต่สวยๆที่นี่มีให้เลือก และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ